สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูไม้อีกตัวหนึ่งที่สวนมุมเกษตรนะคะ เขาเป็นไม้เมล็ดนะคะ เขาบานหลายครั้งแล้วนะ แต่ยังไม่มียังไม่ตั้งรหัสให้เขาไม่ตั้งชื่อตั้งรหัสให้เขานะคะเนาะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู แล้วก็มาพูดถึงความพิเศษของไม้รหัสตัวนี้นะคะ ดมก่อนว่าเขามีกลิ่นหอมไหม กลิ่นเขาหอมอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวดอกสีส้มนะ เป็นส้มสว่าง แต่ว่า ดูดูผิวผิวเผินๆเหมือนเขาจะเป็นไม้สีธรรมดานะคะ แต่ถ้าดูโดยละเอียดก็คือกลางดอกของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ จะเป็นสีชมพูแล้วก็ไล่ออกมาเป็นสีส้มเนาะ เขาค่อนข้างที่จะสวยงามเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะ เกสรเขาจะฟุ้งๆกระจายนะคะ กระจายแล้วก็จะมีเป็นจุกเกสรอยู่ที่กลางกลางดอกนะคะ แล้วก็จะมีเกสรตัวเมียอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ ตัวนี้ถ้าจะผสมเกสรมุมเกษตรก็คงต้องตัดดอกนะคะ กลีบดอกเขายาวนะคะ กลีบดอกเขายาวแล้วก็เอ่อเป็นเป็นคือยาวเร็วนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อลักษณะ แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนกลีบกลีบกลีบเขาจะแหลมนะคะเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของเขานะคะ เวลาเขาบานเนี่ยเขาก็จะบานเต็มที่ลักษณะทรงทรงออกทรงถ้วยนะคะเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของเขา แล้วก็น่าจะตั้งชื่อเพื่อที่จะให้ให้เห็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ แล้วเวลาที่เราเห็นชื่อปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าเป็นตัวนี้ก็คงต้องตั้งชื่อว่าส้ม สีส้มกลางดอกชมพูนะคะ มุมเกษตรน่าจะเขียนแท็กว่าอย่างนั้นนะคะเนาะอ่ะมาดูหนามของเขานะคะ หนามของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็หนามของเขาค่อนข้างที่จะถี่เลยทีเดียวนะคะ หนามยาวนะสำหรับตัวนี้นะคะเนาะ หน่อเขามาแล้วหนึ่งหน่อนะคะอ่ะก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของไม้รหัสตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเขาไปผสมกับมาตูกาน่าหรือว่าอาจจะเอาไปเข้าคู่กับ แอล สามสิบสาม นะคะ วันนี้มุมเกษตรตั้งใจที่จะไลฟ์สดในเพจ Happy Home Cactus นะคะ เกี่ยวกับการผสมแคคตัสโลบีเวียกับมาตูกาน่าเนาะ เดี๋ยวยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่พอมีเวลาก็สามารถเข้าไปติดตาม แล้วก็ สอบถามพูดคุยกันได้ในเพจ Happy Home Cactus นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ